ร้อนค่ะ แต่ต้นไม้เยอะมันก็ช่วยทำให้ไม่ร้อนขึ้นนะ
มาตอนนี้เราอยู่กลางป่าครับกี่โมงแล้ว
9:30
ตอนนี้เราอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยนะครับจากที่เราขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงประมาณ478 เมตร
ผ่านรู ค่ะอะไรอยู่ข้างหลังรหัสลับรหัสร้าย
เข็มทิศค่ะ
โปรเจคเตอร์แฮนะ
รักกันไว้เถิดให้เต็มเลยเหรอ
ใช่เลยให้เต็มเลย
สู้
รูปเหตุผลในการเลือกของอุปกรณ์ในการตักทรายนะครับ
เฉลย
เฉลยครับเฉลยครับอะไรครับผอ.อุดมเป็นอะไรครับผมก็มาดูฐานต่อไปนะครับว่า เล่นอะไรกัน งงไปหมดแล้ว
คิดดูนะครับมันบอกมีอุลตร้าแมนมีโดเรมอนแล้วมันถามว่าเลขอะไร
เป็นรหัสลับเนี่ยเห็นไหมดู
นั้น
คืออะไรรู้เปล่ากดรหัสลับ
เก๋งมอตุ๊กเรือ
พอได้ยินสัญญาณแล้วโอ้โหมาเป็นกระทงเลย
เริ่มต้นเกมแล้วครับ ทีมแรกครับเอาน้ำใส่หยอดอ้าวเททีนี้เท เดินมานั่งพับกันทำไมวะเนี่ย ฐานนี้ดีนะครับ ให้นม ใส่ไข่ใส่นม
ตอนแรกคือจะเป็นลูกโป่งงี้แล้วให้น้องกอดกันรักกันรักกันรักกันพี่ลองไหมรักกันแล้ว
ไม่น้องชนะแล้วอย่าพานไอ้พวกนี้แพ้น้องอยู่แล้ว